สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม chimeraland อีกแล้ว วันนี้ก็มาพูดในเรื่องของการไปนอกโลกนะครับ การไปที่อวกาศนะครับ ก็วิธีการไปมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี่สัตว์ไปนะครับ หรือว่าสร้างจรวดนะครับ ต้องไปที่ฐานแล้วก็สร้างจรวดบินขึ้นไปแล้วใช้ฮุกนะครับในการ บินต่อนะครับ หลังจากที่เราออกมาจากนอกโลกเนี่ย เราก็จะเห็นดวงดาวเต็มไปหมดนะครับ ก็คืออุกกาบาตหรือว่าดาว เคราะห์น้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วโลกเราก็จะเห็นเป็น ครึ่งลูกแบบนี้ หลังจากที่เรา มาถึงดาวเคราะห์น้อยแล้วเนี่ย เราก็จะ สามารถเดินได้นะครับ แล้วก็จะกระโดดสูงด้วยนะครับ ให้เราตามหาสัญลักษณ์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่มันเป็นรูปธงนะครับ ให้เราไปเปิดนะครับ เปิดเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ จะเป็นค่า อ่า status ให้กับตัวละครก็คือ เอช พี นะครับ ให้เรา เปิด ในดาวทุกดวงนะครับ ดาวทุกดวงเนี่ยมันจะมีอยู่ หนึ่งเสานะครับผม ให้เราหาหลังจากที่เราลง ไปอยู่ที่ดาวดวงนั้นแล้วนะครับ ซึ่งดาวแต่ละดวงเนี่ย มันอย่างน้อยก็ต้องมีบ้านคนแหละครับ นี่ มันก็มีบ้านคนมาสร้างอยู่ด้วยนะครับผม เออ ก็หามาสร้างบ้านอยู่นะครับผม นี่กดไลค์ให้เขาหน่อยนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ดวงดาวเนี่ยเราสามารถกระโดดได้ค่อนข้างสูงนะครับผม การเดินทางเนี่ยเราสามารถกระโดดได้เลยนะครับ ไม่ต้องขี่สัตว์นะครับ กระโดดเนี่ย เดินทางได้เร็วนะครับ เนี่ยโดดขึ้นชั้นสองได้เลยนะครับ แล้วก็ กระโดดไกลด้วยนะครับ อ่ะ ฟื้นเลือดสักหน่อยนะครับ เวลา บางทีอุณหภูมิ บนดวง อ่าอวกาศเนี่ยมันสูงหรือต่ำเกินนะครับ เลือดเราจะลดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดาวดวง อื่นกันนะครับ เราจะบินไป ดาวดวงอื่นเพื่อไปเปิดเสานะครับ นี่ครับ ก็เจอบ้านคนอีกแล้วนะครับผม ซึ่งดาวดวงนี้เขาก็ยังยืนอยู่นะครับ ไม่รู้ยืนว่า ทำอะไรนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาก็ขึ้นมาสร้างบ้านกันค่อนข้างเยอะนะครับ หลายคนเลยนะครับ ซึ่งเรามาถึงแล้วจุดประสงค์เดียวนะครับ ก็คือหาเสาธงพวกนี้เปิดนะครับ ซึ่งเราก็ จะได้ค่า stat คือค่า status ตัวละครนะครับ กดผิดนะครับผม นี่แล้วก็จะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับผม มาเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งบนนี้เนี่ย ก็จะมีหินที่ชื่อว่า Star Stone นะครับผม หินดวงดาวก็คืออุกกาบาตนะครับ ถ้าใคร อยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ให้บินขึ้นมาแล้วก็กดค้นหาดูนะครับผม เผื่อใครได้ใช้ ซึ่งข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อคุณเห็นสัตว์หรือว่า รูปอะไรลักษณะแบบนี้มันคือบอสนะครับ ไม่ใช่ดวงดาวนะครับ คุณอย่าได้เข้าไปใกล้หรือเข้าไป ยืนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ย เท้าสัมผัสพื้นเรียบร้อยนะครับ กระสุนเฉี่ยวหัวไปเรียบร้อยครับ นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาคลิปสั้นๆสำหรับการขึ้นมาชม ดวงดาวนะครับ นอกโลกสำหรับเกม chimeraland เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็โชคดีในโลกของ chimeraland ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม